พลังประชาชนลั่น ยอมให้อนุทินนั่งนายก แต่ต้องคืนอำนาจสู่ประชาชน สถานการณ์การเมืองไทยในตอนนี้กำลังเข้าสู่จุดเดือด ที่ทุกสายตาจับจ้องค่ะ เมื่อพรรคประชาชนได้แสดงท่าทีอย่างชัดเจนว่า ยอมโหวตสนับสนุน ให้นายอนุทิน ชาญวีรกูล หัวหน้าพรรคภูมิใจไทย ขึ้นดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี แต่ทั้งหมดนี้ไม่ใช่เพราะความพึงพอใจอย่างเต็มร้อย หากแต่เป็นเพราะเงื่อนไขใหญ่ที่พรรคประชาชนยกขึ้นมาอย่างเข้มแข็ง นั่นก็คือการคืนอำนาจให้แก่ประชาชน ด้วยการยุบสภาภายใน สี่ เดือน หลังการเข้ารับตำแหน่งค่ะ ประโยคที่ว่า อนุทินได้แต่ต้องคืนอำนาจ จึงกลายเป็นคำพูดที่สะท้อนเจตนารมณ์ของพรรคประชาชน และเป็นสัญญาณเตือนว่าการเมืองไทยกำลังจะเข้าสู่สนามประลองครั้งใหม่อีกครั้ง การตัดสินใจครั้งนี้ไม่เพียงแต่สร้างแรงสั่นสะเทือนในสภาเท่านั้น แต่ยังสะท้อนให้เห็นถึงแรงกดดันจากสังคม ที่เรียกร้องประชาธิปไตยอย่างแท้จริงค่ะ เพราะตลอดหลายเดือนที่ผ่านมา หลังการถอดถอนนางสาวแพทองธารชินวัตรออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีโดยศาลรัฐธรรมนูญ ประเทศไทยได้ตกอยู่ในสภาวะสุญญากาศทางการเมือง เก้าอี้นายกรัฐมนตรีว่างลงอย่างกระทันหัน ทำให้ทุกฝ่ายต่างต้องดิ้นรนเพื่อหาทางออกที่เร็วที่สุด พรรคประชาชนในฐานะผู้ครองเสียงก้อนใหญ่ จึงกลายเป็นตัวแปรสำคัญที่จะกำหนดทิศทางของประเทศว่าจะเดินต่อไปอย่างไร สิ่งที่น่าสนใจคือพรรคประชาชนไม่ได้เลือกที่จะผลักดันบุคคลในพรรคของตนเองขึ้นสู่ตำแหน่งสูงสุด อย่างที่หลายฝ่ายคาดการณ์หากแต่เลือกหันไปจับมือกับนายอนุทิน โดยยอมให้เขานั่งเก้าอี้นายกรัฐมนตรี แต่ตั้งเงื่อนไขว่าต้องยุบสภาในสี่เดือน เพื่อเปิดทางให้การเลือกตั้งใหม่เกิดขึ้น ถือเป็นการเดินเกมการเมืองที่เต็มไปด้วยความหมายค่ะ เพราะนี่คือการประกาศว่าพรรคประชาชนจะไม่ปล่อยให้ใครกุมอำนาจนานเกินไป และพร้อมคืนอำนาจการตัดสินใจสู่มือประชาชนอย่างแท้จริง แม้จะฟังดูเหมือนการประนีประนอม แต่ในความจริงแล้ว นี่คือการวางหมากที่แยบยลพรรคประชาชนอาจไม่ได้หวังให้นายอนุทินครองตำแหน่งยาวนาน แต่ใช้สถานการณ์นี้เป็นสะพานไปสู่การเลือกตั้งครั้งใหม่ ที่พวกเขามั่นใจว่าจะกวาดเสียงกลับมาได้อย่างถล่มทลาย เพราะกระแสที่ประชาชนกำลังให้การสนับสนุนอย่างล้นหลามนั้น เป็นแรงหนุนมหาศาลที่พรรคอื่นไม่อาจมองข้าม การยอมให้อนุทินขึ้นชั่วคราว จึงเป็นเพียงกลยุทธ์ที่ทำให้ประเทศเดินหน้าต่อไปได้ โดยไม่ต้องเผชิญกับวิกฤตทางการเมืองที่ยืดเยื้อนานเกินไปค่ะ แน่นอนค่ะว่าการตัดสินใจครั้งนี้ทำให้หลายฝ่ายออกมาวิพากษ์วิจารณ์อย่างดุเดือด บางฝ่ายมองว่านี่คือการโยนความรับผิดชอบให้อนุทิน รับแรงกดดันแทน เพื่อซื้อเวลาในการเตรียมการเลือกตั้ง ขณะที่อีกฝ่ายหนึ่งกลับมองว่า นี่คือการเคลื่อนไหวที่ชาญฉลาดและตรงไปตรงมา เพราะท้ายที่สุดแล้ว หากประเทศต้องเดินหน้า ประชาชนก็คือผู้ที่ควรมีสิทธิ์เลือกเส้นทางด้วยตัวเอง ในแง่สังคมนี่ถือว่าเป็นสัญญาณที่ชัดเจนว่า ประชาชนกำลังตื่นตัวและจับตาการเมืองอย่างไม่กระพริบตา เสียงเรียกร้องให้คืนอำนาจให้แก่ประชาชนไม่ใช่เรื่องเล็กๆ อีกต่อไป แต่กำลังกลายเป็นพลังที่กดดันนักการเมืองทุกฝ่าย ใครไม่ทำตามก็อาจต้องเผชิญกับแรงเสื่อมศรัทธาอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ การประกาศยอมโหวตให้อนุทิน พร้อมวางเงื่อนไขยุบสภา จึงไม่ต่างอะไรกับการจุดไฟกลางสภา ให้ทุกฝ่ายต้องเล่นตามเกมนี้อย่างระมัดระวัง แต่คำถามใหญ่ที่สังคมกำลังตั้งก็คือ นายอนุทินจะสามารถทำตามเงื่อนไขนี้ได้จริงหรือไม่ เก้าอี้นายกรัฐมนตรีที่เขาได้รับมอบหมายมานั้น เต็มไปด้วยแรงกดดันรอบด้าน หากเขาล้มเหลวในการควบคุมจุกเหมียนทางการเมือง หรือพยายามยื้อเวลาเกินกว่าที่ตกลงกันไว้ ความขัดแย้งครั้งใหม่ อาจประทุขึ้นได้ทุกเมื่อ เพราะพรรคประชาชนได้ประกาศชัดเจนแล้วว่า ต้องคืนอำนาจ ไม่มีข้ออ้างใดที่จะเปลี่ยนแปลงข้อตกลงนี้ได้ ในที่สุดการเมืองไทยจึงเหมือนกำลังเล่นอยู่บนเชือกเส้นบางๆ ที่โยงระหว่างความหวังและความเสี่ยงค่ะ หากทุกอย่างเป็นไปตามเงื่อนไข ประเทศไทยอาจได้เห็นการเลือกตั้งที่โปร่งใสและเป็นธรรมในเวลาอันใกล้ แต่หากใครก็ตามเลือกที่จะทรยศข้อตกลงนี้ เชือกเส้นนี้ก็พร้อมจะขาดผึงลงทันที และผลลัพธ์ที่ตามมาอาจรุนแรงกว่าที่ใครคาดคิด บทสรุปของเรื่องนี้ก็คือพรรคประชาชนได้วางเดิมพันครั้งใหญ่ โดยการประกาศยอมให้นายอนุทินขึ้นนั่งนายกรัฐมนตรี แต่ทั้งหมดนี้ตั้งอยู่บนพื้นฐานเดียวเท่านั้น คือการคืนอำนาจให้ประชาชน นี่คือดีลการเมืองที่สะเทือนสภา และเป็นจุดเริ่มต้นของบทใหม่ ที่ทุกฝ่ายต้องจับตาอย่างใกล้ชิด เพราะเส้นทางหลังจากนี้ไม่ได้ขึ้นอยู่กับนักการเมืองเพียงอย่างเดียวอีกต่อไปแล้ว แต่ขึ้นอยู่กับเสียงของประชาชนทั้งประเทศ